สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ หากคุณจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปที่บรรจุในภาชนะพร้อมจำหน่ายที่ผลิตจากชุมชนนะครับ หากจะให้มั่นใจว่าสะอาดและปลอดภัยจำเป็นต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ผ่านมาตรฐานการผลิตขั้นต้น หรือ Primary จี เอ็ม พี โดยสังเกตเลขสารบบอาหาร ซึ่งจะเป็นตัวเลข สิบสาม หลักแสดงอยู่ในกรอบเครื่องหมายอย.และควรดูข้อมูลอื่นบนฉลากอาทิชื่อและประเภทของผลิตภัณฑ์ ข้อมูลสถานที่ผลิต และข้อมูลปริมาณสุทธิ วันเดือนปีที่ผลิต และวันหมดอายุ อย่าลืมนะครับ อุดหนุนผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปที่ผ่านตามเกณฑ์มาตรฐานการผลิตขั้นต้น หรือ Primary จี เอ็ม พี นะครับ ซึ่งนอกจากจะปลอดภัยแล้ว ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการนำพาผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปที่บรรจุในภาชนะพร้อมจำหน่ายที่ผลิตโดยชุมชนของไทย ให้เป็นที่รู้จักของคนทั้งในและต่างประเทศอย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้นครับ สวัสดีครับ